ตอนที่2เริ่มต้น ทันใดนั้นสาวบิกินี่ก็โบกธงที่อยู่ในมือในขณะเดียวกันเสียงเชียร์ก็ดังขึ้น รถทั้งสองคันพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า ผู้คนแห่กันไปที่จอแสดงภาพทางอากาศเพื่อชมการแข่งของทั้งสอง พี่เฟิงออกตัวไปโคตรเร็วเลย เรื่องแค่นี้ต้องให้แกพูดรถสองคันนั้นมันคนละระดับกันเลยนะ ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอก พี่เฟิงนั้นอยู่ในสนามแข่งมาตลอด แต่เจ้านั่นไม่ได้จับรถแข่งมาตั้ง5 ปีเลยนะ จากหน้าจอเฟอร์รารี่ของหลิวเฟิงเพียงแค่5 วินาที ก็นำหน้าไปราวๆ10 เมตร ระยะทางแค่10 เมตรในการแข่งที่ขึ้นนำไปก่อนนั้นมันคือความได้เปรียบ ในโค้งครึ่งแรกเสียงดริฟต์รถของทั้งสองคันนั้นดังมาแต่ไกลถึงแม้จะอยู่บนยอดเขาก็ยังได้ยิน ไม่เสียทีที่หลิวเฟิงเป็นแชมป์แข่งรถจาก LA ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเขาโค้งง่ายๆแค่นี้ก็ส่งผลให้เขาได้เปรียบ ชายหัวล้านวัยกลางคนเป็นคนพากย์ในสนามแข่งขณะที่เขาพากย์ไปอยู่น้ำเสียงก็เปลี่ยน เฮ้ยไม่นึกมาก่อนเลยว่าทักษะของจางฮั่นจะไม่ได้ไปกว่าหลิวเฟิง ด้วยระยะห่างและแรงกดดันขนาดนี้แต่เขากลับดูไม่สะทกสถานใดๆสุดยอดเลย จากภาพนั้นฟอร์ดมัสแตงสีฟ้าดริฟต์ได้เร็วและนุ่มนวลกว่าเฟอร์รารี่อยู่นิดหน่อย ระยะห่างของรถทั้งสองคันนั้นค่อยๆกระชั้นขึ้นมาแล้วแต่ดูเหมือนเฟอร์รารี่นั้นคอยปาดซ้ายปาดขวา เพื่อปิดทางไม่ให้ฟอร์ดมัสแตงนั้นแซงนำขึ้นหน้าไป เพราะเหตุนี้ทำให้ฟอร์ดมัสแตงต้องคอยลดระดับความเร็วอยู่เนืองๆหลิวเฟิงปิดลายถนนไว้ได้ไม่เลวทว่าโค้งข้างหน้าที่รออยู่หากประมาทเพียงแค่นิดเดียวก็อาจถูกแซงได้ โดยที่ไม่รู้ตัวชายหัวล้านจ้องมองที่จออย่างไม่ละสายตา รถทั้งสองคันดริฟต์เข้าโค้งตามกันมาติดๆในขณะเดียวกันนั้นหลิวเฟิงก็ปิดทางไว้ไม่ยอมให้จางฮั่นแซงขึ้นไปได้ หลังจากที่ชมการแข่งนี้ชายหัวล้านอดชมไม่ได้ไม่เลวเลยมันช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจ ของมันแน่อยู่แล้วนั่นพี่เฟิงเชียวนะ แค่พวกระดับปลายแถวอย่างจางฮั่นจะเอาอะไรมาเทียบกับพี่เฟิงฮะ พอพ้นจากทางตรงตรงนี้ไปก็จะเข้าถึงช่วงที่ยากที่สุดของเขามาป่าแล้ว9โค้ง18ทางซิกแซกทางตรงครึ่งแรกนั้นแน่นอนว่าทั้งสองคันเร่งความเร็วเต็มกำลังแต่พอถึงแนวโค้งข้างหน้าจำเป็นต้องลดความเร็วลงกว่าครึ่งหนึ่งไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอันตรายทั้งคนทั้งรถชายหัวล้านพูดพลางลูบปลายคาง แต่ไม่เป็นดังคาดทั้งสองคันไม่ได้ลดความเร็วลงกันเลย และตอนนี้ภายในรถมัดแตงจางฮั่นยังคงยิ้มออกมา หรือว่าระบบเบรกขัดข้อง ชาติก่อนบนที่แห่งเดียวกันนี้เป็นเพราะไม่สามารถลดความเร็วลงได้ทำให้เขารถคว่ำบาดเจ็บสาหัสแล้วทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รุ่นน้องตงหูวางกับดักเอาไว้ ตงหูก็คือชายอ้วนสวมแว่นตาที่คอยเชียร์เขาอยู่นอกสนามหลายปีก่อนเขาขึ้นมาเที่ยวที่สร้างจริง และได้พบกับจางฮั่นจางฮั่นแม้จะเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนแต่เขาก็ดีกับตงหูไม่น้อยตงหูเปิดร้านขายรถมือสองได้ด้วยความช่วยเหลือของเขาทำให้มีบ้านมีรถมีเงินเก็บมากกว่า5 ล้านหยวนมีชีวิตราบรื่นทีเดียว แต่หลังจากเรื่อง5 ปีก่อนที่เกิดขึ้นกับจางฮั่นเขาไม่เคยถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกเลยจนถึงตอนนี้ก็ทำเสแสร้งระลึกถึงความหลังเป้าหมายของเขาก็คือการแข่งในวันนี้ จริงๆแล้วฉันก็ไม่คิดจะลดความเร็วลงสักนิด จางฮั่นแสยยิ้ม ปกติหากไม่ใช้เบรกช่วยก็ยากที่จะดริฟต์เข้าโค้งแต่อะไรๆก็ไม่แน่นอน ด้วยความสามารถของจางฮั่นในตอนนี้ดูเหมือน เขาจะจัดการกับข้อบกพร่องนี้ไปได้ ตอนนี้หลิวเฟิงยังไม่ยอมเปิดช่องว่างให้จางฮั่นมีโอกาสขึ้นแซงหลิวเฟิงก็ชะลอรถหักเข้าด้านขวา แกรู้ตัวว่าเบรกไม่อยู่แล้วใช่ไหม หลิวเฟิงยิ้มได้ใจคอยมองดูรถที่แซงหน้าตัวเองพบกับความพินาศ อีกด้านหนึ่งผู้คนจ้องดูอยู่ที่หน้าจออย่างใจจดใจจ่อ เขาไม่ลดความเร็ว หรือว่าเขาไม่คิดอยากมีชีวิตอยู่แล้ว โค้งหฤโหดนี้มีคนตายมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ถ้าไม่ระวังเป็นต้องร่วงลงไป คนพากย์หัวล้านเสียงเครียด เจ้าหมอนั่นจะบ้าระห่ำเกินไปแล้ว ฉันว่ามันคงเบื่อชีวิตนี้เต็มทีแล้วล่ะ รีบๆตายไปจะได้ไปเกิดใหม่ เจ้านั่นคงคิดไว้แล้ว ที่ด้านหลังของตงหูสาวน้อยน่ารักเธอมองไปเห็นแต่ขาของคน ได้ยินแต่เสียงคนเยาะเย้ยจางฮั่นจนเธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ Daddy หุบปาก เดี๋ยวตีตายเลย ตงหูขู่ด้วยหน้าตาทะมึงถึง สาวน้อยวัย3-4 ขวบที่ยังไม่รู้ประสาอะไร พอได้ยินเสียงขู่ของตงหูก็ยิ่งร้องไปกันใหญ่ ด้วยความโมโหหูเงื้อมือทำท่าจะตีเธอแต่เหลือบไปเห็นผู้คนที่มองมาเลยวางมือลงอย่างเสียไม่ได้ได้แต่หัวเราะแก้เขิน แม่สาวน้อยแสนน่ารัก สาววัย20เศษเศษเห็นเด็กหญิงร้องไห้น่าสงสาร จึงอดไม่ได้ที่จะเข้ามาปลอบเธอ อะไรนั่นฉันเห็นอะไร เสียงของคนพากย์พูดออกมาอย่างตกใจ กลุ่มคนรีบวิ่งมารุมกันที่จอมอนิเตอร์ แต่สิ่งที่เห็นคือเจ้าฟอร์ดมัสแตงที่พุ่งเข้าโค้งด้วยความเร็วเต็มที่ดริฟต์ผ่านโค้งครึ่งวงกลมแรกไปและกำลังจะเข้าโค้งที่สอง โค้งที่สองเป็นโค้งหักศอกต่อด้วยโค้งรูปกรวยสองโค้งนี้เป็นโค้งต่อเนื่อง ถึงเขาจะหลุดจากโค้งหักศอกมาได้แต่หากไม่ลดความเร็วลงยังไงต้องพลาดตกหน้าผาไป จากที่ดูเจ้าฟอร์ดมัสแตงคันนั้นยังคงความเร็วไว้ไม่ยอมผ่อนลงเลยดูเหมือนรถผีสิงเห็นเขาออกมาจากโค้งที่สองกำลังจะเข้าโค้งที่สามแล้ว มันจบแล้วความเร็วขนาดนี้ยังไงก็หยุดไม่อยู่แน่ๆ คนพากย์ถอนหายใจสายตาบ่งบอกถึงความหดหู่ แต่ภาพที่เขาเห็นนั้นทำให้เขาถึงกับตะลึง สิ่งที่เขาเห็นนั้นคือเจ้าฟอร์ดมัสแตงดริฟต์360 องศาเข้าโค้งได้อย่างปาฏิหาริย์ ผ่านโค้งแรกโค้งสองโค้งสามพุ่งเข้าโค้งที่สี่ โอ้ แม่เจ้า นี่มันทักษะอะไรกันสามโค้ง360 องศานั่นเขาทำมันได้ยังไงกัน เขาเป็นคนแรกที่เข้าโค้งบนเขานี้โดยไม่ลดความเร็ว จางฮั่น หรือว่าเขาต้องการเขียนตำนานบทใหม่บนเขาหมาป่าแห่งนี้ ทุกคนพากันตะลึงอ้าปากค้างมองดูเขาผ่านโค้งหฤโหดทั้ง 18 ด้วยความเร็วที่ไม่ลดลง ฟอร์ดมัสแตงพุ่งเข้าโค้งเหมือนกับสัตว์ร้าย ขณะเดียวกันเฟอร์รารี่ของหลิวเฟิงค่อยๆคืบคลานเข้าโค้งที่สี่ดูเหมือนหอยทากยังไงอย่างนั้น ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงคำรามของฟอร์ดมัสแตงก็พุ่งมาที่จุดออกตัวด้วยความเร็วสูงสุด เขาหยุดรถด้วยการดริฟต์360 องศาถึง 10 รอบหัวรถหยุดอยู่ที่หน้าผาอย่างพอดิบพอดี เฮ้อ จางฮั่นออกมายืนพิงที่ประตูรถสภาพท่าทางของเขานั้นไม่ต่างไปจากตอนแรกที่ทุกคนเห็นแต่ที่เปลี่ยนไปคือสายตาที่ทุกคนมองดูเขา เขาจบการแข่งนี้ด้วยเวลาเพียง7นาที30วินาทีเป็นการทุบสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน คนพากย์ประกาศเวลาและเช่นกันถ้าหากรถที่เขาขับเป็นเฟอร์รารี่เวลาที่ทำออกมาคงจะเร็วกว่านี้เป็นแน่ สถิติที่ดีที่สุดที่เคยมีมาคือ10นาที20วินาทีใช่ไหมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจางฮั่นสุดยอดเกินไปแล้ว ถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเองฉันก็ไม่มีทางเชื่อหรอกพี่เฟิงแพ้ให้กับเจ้านั่นซะแล้ว ทุกคนพากันส่ายหน้าทอดถอนใจมีแต่ตงหูที่เปลี่ยนสีหน้าทันควันพร้อมกับอุ้มสาวน้อยเดินพุ่งตรงไปทางจางฮั่น สมแล้วที่เป็นพี่ห้านพี่เจ๋งว่า ตงหูเข้าไปประจบสอพลอ เพราะรถของนายเจ๋งต่างหากล่ะไม่งั้นฉันคงแพ้ไปแล้วจางฮั่นยิ้มเจือน Daddy สาวน้อยดิ้นรนออกจากอ้อมแขนของตงหูทำน้ำเสียงออดอ้อนซุกซนยื่นแขนออกไปบ่งบอกว่าเธอต้องการให้อุ้ม จางฮั่นอุ้มเธอขึ้นมากอดโดยไม่รู้ตัวถามเธอว่า แม่หนูน้อยทำไมถึงได้เรียกฉันว่าพ่อล่ะ แต่ด้วยความเหนื่อยสาวน้อยยังไม่ทันได้ตอบก็ผล็อยหลับไปคาอ้อมอของจางฮั่น นี่ลูกสาวนายจางฮั่นเอ่ยถาม ฉันจะไปมีลูกน่ารักอย่างนี้ได้ยังไงเหอะพี่ฮั่นนี่ไม่ใช่ลูกสาวของพี่หรอกเหรอตงหูพูดไปหัวเราะไป ฉันมีลูกที่ไหนกัน งั้นฉันก็ไม่รู้ด้วยแล้วและสรุปพี่เป็นคนพามาแล้ว เธอก็เรียกพี่ว่าพ่อมาตลอดเมื่อกี้ก็ไม่ใช่พี่บอกว่าฝากให้ฉันดูแลเธอไม่ใช่หรอกหรือลืมแล้วหรือไงตงหูพูดด้วยท่าทางประหลาดใจ ลูกสาวฉัน อยู่ๆฉันก็มีลูกสาวนี่เรื่องมันเป็นยังไงกัน ยังไม่ทันที่จะได้คิดหลิวเฟิงก็โผล่มาพร้อมกับ เฟอร์รารี่ รถจอดได้สักพักหนึ่งหลิวเฟิงก็ลงมาพร้อมหน้าตาซีดเซียว เขาเดินย่างสามขุมตรงมามองจางฮั่นด้วยสายตาตกใจระคนแค้น ทั้งสนามเงียบลงทุกสายตาจ้องมองมาที่จุดเดียวกัน แกกล้าแข่งกับฉันอีกสักรอบไหมหลิวเฟิงกัดฟันพูด เฮ้อฉันไม่มีอารมณ์มาเสียเวลากับพวกขี้แพ้อย่างแกหรอก จางฮั่นยิ้มอย่างสมเพชรส่งกุญแจรถมาซะ พอหลิวเฟิงได้ยินก็ออกอาการโมโหจนหน้าแดงมือขวายื่นกุญแจให้พูดอย่างคับแค้นใจ อีก1 เดือนข้างหน้าไว้มาแข่งกันใหม่ ท่าทางที่ว่าหากจางฮั่นไม่ยอมรับปากคงไม่ยอมเลิกรา ก็ได้ส่งกุญแจรถมาสักทีจางฮั่นยื่นแขนออกมา หลิวเฟิงยื่นกุญแจรถให้อย่างไม่เสียดายนี่เป็นรถที่เพิ่งซื้อมาและนำออกมาแข่งครั้งแรกทว่ากลับแพ้เดิมพัน จางฮั่นรับเอากุญแจรถแล้วอุ้มเอาเด็กสาวไปนั่งข้างคนขับพอออกรถไปได้ไม่ไกลจางฮั่นก็จอดรถข้างทางมองผ่านกระจกหลัง บัดนี้การแข่งจบลงแล้วผู้คนต่างก็พากันแยกย้าย จบตอน